นี่นะครับข้าวหอมมะลิจากศรีสะเกษนะครับ เอามาฝากม้านะครับที่กทมนะครับ ต้มโจ๊กนะครับเนี่ย เป็นข้าวใหม่นะครับ ข้าวหอมมะลิกข105นะครับ มาไกลถึง กรุงเทพนะครับ เป็น ข้าวพ่อใหญ่ดมปลูกแล้วครับนี่ ดู นี่ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะนี่ก็คือ กินกันทั้งบ้านนะครับนี่ จากหม้อใหญ่ๆลดมาขนาดนี้นี่ใส่หมูด้วยนะครับสีสันสวยงามนะครับ โจ๊กข้าวหอมมะลิ เมื่อคืนเรากินไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง อันนี้ไข่
มีไข่ที่ลวกไง
อ๋อไข่ลวก
แต่นี่ยังไม่ นี่
มีขิงมีหอมนะครับ คนทำนะครับ คน ใช้เยอะไหมมะไอตัวข้าวอ่ะถ้วยหนึ่งถึงไหม
แล้วแต่เราจะ กินเยอะกินน้อย
อืม
นี่ก็ต้มสองถ้วยสอง หม้อหนึ่งอ่ะ
สองถ้วยถ้วยกินข้าวเรานะ
ถ้วย แต่ของมามันตวงข้าวแบบ มันแล้วแต่ถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กอ่ะ
อืม อืมอันนี้นี่ใช่ไหมหม้อที่เหลืออยู่
อันนี้มีข้าวนี่
อ๋ออันนี้ข้าวอันนี้ข้าวหุงข้าว นี่ครับคนต้องคนนะครับ เราต้มจนแบบมันเละเลยใช่ไหมมะค่อยๆมาทำเป็นโจ๊ก
ไม่ ใช่เราต้องต้มเละก่อนแล้วค่อยมาใส่
อืม
หมูใส่อะไรใส่เครื่อง
อืม ก็มีตับด้วยแต่ตับหมดแล้วมั้งวันนี้
นี่
อ๋อตับ
ใส่ลงไปเลยดีไหมจะได้ร้อน
ไม่เป็นไรครับมะผมไม่กินตับ
เหรอสองกินตัก
<laughs> อืม
เอานั่นอ่ะ เดือดเลย
ช่วงนี้นะที่ว่าปวดขาก็เลยงดเครื่องในครับ
ก็พูดเครื่องในกินไม่ได้
ก็มันมีอะไรเขาบอกมันมีพวกสารที่ทำให้ปวดนี่ครับมีตับนะครับตับถ้าจะให้ไม่แห้งม้าแช่น้ำไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะลวกแล้วแช่น้ำถ้าไม่แช่มันจะแห้ง
อืม ลวกนะลวกแล้วแช่น้ำไว้ มันจะดูไม่น่ากิน
ๆ
นะครับ นี่ครับนี่ ต้มใส่ชามเลยนะครับ ทางนี้ก็เป็นเฟื่องฟ้านะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ในการ กินโจ๊กนะครับ
มีช้อน
บรรยากาศนะครับเช้าเช้า
เป็นไปกินกันก่อนเลยนะเดี๋ยว มากินข้าว
ม้าไม่กิน
มากินข้าว
อ๋อม้าจะกินข้าวสวยนะครับ เบื่อแล้วเหรอเบื่อแล้ว
โอ้
<laughs> เป็นตำรับดั้งเดิมนะครับแม่ครัวรุ่นนี้ทำกับข้าวอร่อยมากนะครับผมมาทีไรต้องได้กินฝีมือของม้านะครับเนี่ย แต่ก่อนอยู่บ้านเก่านี้ย้ายมาบ้านใหม่ก็ยังตามมากินฝีมือม้าอยู่นะครับ สุดยอดนะครับ
อร่อย โจ๊ก
อันนี้สุกเลยนะ
เฟื่องอะไรนะอร่อยโจ๊ก
เมื่อคืนก็อร่อย
เมื่อคืนกินไปแล้วไงครับนี่มันแบบว่า มีแบบเมนูเช้าที่ยัง จะได้กิน ในเช้านี้นะครับ โจ๊กข้าวหอมมะลิศรีสะเกษนี่ต้องการันตีเลย ข้าวพ่อใหญ่ดม ต้มโจ๊กได้นะเราไม่เคยทำกินเลยนะ มันใช้เวลาเยอะ
ต้ม
มีแต่ต้มข้าวต้มข้าวมาครับ
ไม่ถ้าจะง่ายนะ มาบางทีจะกินตอนเช้ากลางคืนต้มไว้ให้มันก่อน
โอ
แล้วเราพรุ่งนี้ก็มา
้
คนให้มันเละๆ
อืม
ต้มข้าวต้มขึ้นมามันนิ่มหน่อยนิ่ม
ถ้า ครับครับอืมต้มให้มันเละเลย
มันก็ง่ายหน่อยก็ง่ายไงไม่ต้องมานั่งเสียเวลารอ
ครับ ครับ อืม ใช้เราใช้หมูเด้งนะครับหมูสับเนาะ
หมูสับ
หมูสับแล้วก็ปั้นปั้นปั้นใช่ไหมมะ
อ่ะ
ใช้หมูสับแล้วก็ปั้นเป็นก้อน
เอาช้อนตักเป็นก้อนๆขึ้นมา
ๆอืมอ๋อช้อนตักอืม
ไม่ได้ปั้น
กินโจ๊กใส่ไข่เค็มอร่อย
นะใส่ไข่เค็มไหม
มีไข่เค็มซื้อมาเมื่อเช้าไข่เค็ม
ไข่เค็มผมก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน
อร่อย
มันเป็นที่โลกผม
แต่น้อย
มันเป็นที่
แต่พี่เฟื่องได้ไหม
ค่ะ
พี่เฟื่องได้ครับ
ไข่เค็มก็อร่อย
ผมก็ไอ้ละไงเรา
ผมก็ชิมได้คำหนึ่งก็ได้
ตักไปเลยนะตักไปกินไม่พอเลย
ระวังเรื่องของกินเฉยๆครับ
เอาไข่นี่ก็ได้ไข่
ของดอง
อะไร
ของดองแต่จริงๆก็อยากกินแต่ก่อนกินได้แต่ว่าปวดขาก็เลย save เรื่องอาหารการกินคือกินระวังขึ้นครับมาครับ
อืม
อันนี้ให้เฉพาะ3คนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็กินไปตั้ง 5-6 คนเด็กๆก็กินด้วย
มากินเหรอ
มาเดี๋ยวมากินข้าวต้มพอป่ะไม่พอเพ่งกินข้าวก็ได้เดี๋ยวแบ่ง
อืม
เอออยากกินข้าวกินเอาโจ๊กต่อเลยพี่ผมกิน
ให้ แบ่ งให้พอเลย
อืม
ข้าวได้
อ๋อ
เดี๋ยวไม่อิ่ม
ใช่เพราะ
จะแบ่ง
ความสวยงาม
นี่
อ่ะให้ม้าโชว์
น้อย
มาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยนี่นะครับ
ม้าหั่นไข่เค็ม
อืม
ต้องให้ต้นตำรับนะครับเนี่ย อืม
อืม
ครับ
เอาพี่เครื่องแบ่งโจ๊กอีกเดี๋ยวผมกินข้าว
เออ
อ่า
อืม
อืมอ่ะกินให้พอดี
อืม
แบ่งไปอีกแบ่งไปอีกแบ่งไปเลยเพราะผมเดี๋ยวผมไป
ไปศรีสะเกษก็กินอาหารอีสานเนาะมากรุงเทพก็กินอาหาร แบบนี้นะครับนี่
พอไหมพอไหม
ไข่นี่
พอพอพอ
ไข่ยาวแบบนี้แบบนี้
อืม
นี่หั่นไข่ดูไข่
นี
อย่าเพิ่งนี่หั่นไว้ไหน
่
เดี๋ยวดูว่า
นี่ดูก่อนดูก่อน
ไข่แดงมันอยู่
ดูเทคนิคการหั่นไข่นะครับนี่ของ จอมยุทธ
แล้วหั่นมาไม่ตรงนี้อายเลยนะ
ดูไข่แดงมัน เออดูนี่ยังไม่ได้ออก
<laughs> ดูนะครับ นี่
มันจะได้ไม่เบี้ยว
ไม่ตรง
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เบี้ยวข้างนึงไงบางทีมันจะเบี้ยวข้างนึง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับก็สวยงามสวยงาม
อ่ะ
ครับ นี่นะครับเฟื่องฟ้าโรยโรย มีขิงกับหอมซอยนะครับ
ใส่ให้หมดเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่มีโจ๊กแล้วเคลียร์เลย
ไม่มีอะไรใส่ได้หมดเลย
โอ้น่ากิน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 
ก็ใส่เยอะๆใส่เลย ยกหมดแล้ว
ใช่ มันไม่มีโจ๊กแล้วพี่ใส่เยอะๆเลย
อ
เอาตั
ืม
จะได้เคลียร์
กเอา
เพ้งกินด้วยเหรอนี่
ก็เหลือหน่อย
นิดหน่อยครับอ่ะนี่อันนี้ชามลูกคนเล็ก
นี่เมื่อคืนไอ้
หมดหม้อแล้ว
เน็กตักไปกินยำนึง
<laughs> อืม มันลงมาอยู่ใช่ไหม
นะฮะ เมื่อคืนอ่ะ
ลงมา ครับ
เมื่อคืนมันลงมา
เราใส่ซอสแม็กกี้หน่อย
ผักเยอะ
แล้วก็พริกไทยนะครับอืม ใครชอบตับก็ใส่นี่นะครับตับที่บอกว่าจะไม่ถ้าไม่ให้มันแห้งเนี่ยต้องแช่น้ำไว้
ลวก
ลวกเสร็จก็
ถ้าลวกสุกแต่นี่ลวกสุกแล้วมันก็มีแข็งถ้าจะเอาแบบ ไม่ค่อยแข็ง
แบบไม่ค่อยสุกมาก
แบบให้มันไม่ค่อยสุกหน่อยมันก็นิ่ม
นิ่มครับ
แต่มันจะกินแล้วมันจะมีเลือดหน่อยๆมันนิ่ม
ครับนะอร่อยนะแบบนั้นอร่อย ครับมันนิ่มครับ
ถ้าลวกนานแล้วมันแข็ง
มันจะแข็ง
อ่ะเพื่อนจะเอาไข่แบบไหนไข่นี่เดี๋ยวควนออกมา
นี่ไข่ย่างมะตูม
นี่ก็มาแบบไหน
เอาแบบนี้ก็ได้ครับ
แบบนี้
ครับ
นี่เมื่อกี้ต้มน้ำแกงหมูสับก็เลยเอาเคาะลงไปลวกให้มันสุก
เราใส่ไข่
กินป่ะ
กินข้าว
ใส่ไอ้นี้ไอ้มิกกี้ไปยัง
ใช่แล้ว
เข้ม มันละมุนละมุน กลิ่นหอมมากเลย
อ๋อ
หอมข้าวอ่ะ
นี่ไข่ เป็นไข่ขาว
ข้าวหอมต้มแล้วมันหอม
ครับ
ไข่ขาว
ต้มแล้วหอม
ร้อนป่ะ
ไม่ร้อนครับพอดีครับ
ไม่เคยร้อนอ่ะ
อ๋อนี่เหรอร้อนร้อนครับพอดีอุดุน
ไม่ร้อนก็ไม่อร่อย
ไม่ค่อยร้อน หมายถึงอากาศไม่ค่อยร้อนแต่เขาถามว่า
ไม่โจ๊กโจ๊กผมไม่ถึงพูดถึงอากาศ
ไม่ก็กินโจ๊กโจ๊ก
ใช่คนต้องการอยากให้กินร้อนๆแต่คุณตอบเรื่องอากาศไม่ร้อน
เขาอยากให้กินร้อนๆ คุยเรื่องอากาศว่าไม่ร้อน ไปคนละทาง
สับสน
โจ๊กต้องกินร้อนๆถึงอร่อย
ครับมาห่วงใยมาให้กินร้อนๆนะครับ เมนูเช้านะครับวันนี้ อยู่สมุทรสาครกินข้าวต้มปลานะครับอัน
เอาไข่เค็มยังพี่เฟื่อง
เนี่ยคนละครึ่ง
นี้ก็
อ๋อ
โจ๊กนะครับ
อันนั้นตัก
ฝีมือม้า
เหลือไข่ขาวใช่ไหม พี่เฟื่องเหลือไข่ขาวปะ
นี่ครับ ไฟมันต้องโกแบบนี้เลย
เหลือ
ไม่หมายถึงอันนั้นเหลือไข่ขาวปะ
นี่
เหลือ
เดี๋ยวผมจะได้กินให้
ไม่
อย่างนี้เลย
ใส่
โอเค
แล้วก็คนคน
เอาไข่แดงมาอีกไหม
ได้
ไม่พอแล้ว
เอาการหลายไข่ในตู้ออกมาเมื่อกี้แบบนึง
เอาอะไร ก็ไหนไข่ตู้เวฟบอก
อืม
เอ๊ะวีทีไม่ร้อน
เอามา
ใส่กรอบๆอร่อย
มันต้องโก
เอาทำไหม
แบบทอด กรอบ
นี่แบบ
เอาไหม
เอาเลยเอาเลย
จ้ะ
นี่ไข่เหลือเหรอ
เออ
ทำไมกินกันไข่กันน้อยอ่ะ
ไม่มีใครใส่เลยอันนี้ไม่ใส่อ่ะ
อืม เอาเนาะเอาเนี้ย
พี่เพื่อนเอาอันนี้ป่ะ
เอาก็เอาไป
ไม่เอา
มามามา
เอาป่ะ อ่ะคุณเอา
เอาเพลงนี่มีลูกหนึ่งเอาไหม
ดู นะต้มยังอ่ะ
นะ
ต้มก็ของมาคืน
ลวกอะไรฮะพร้อมอะไรกันนะ
เรียบร้อยละ
เป็นไงเพื่อน
อืม อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม ยิ่งมันข้นตอน
แม่
เคี่ยวไว้แล้วแล้วมาเคี่ยวอีกนี่ยิ่งอร่อย
ไปคนสั่ง
เอาช้อนขูดเลย
เพราะมันน้ำข้าวนะมันออกเยอะแต่ทีนี้ข้าวที่มันยางมันทำให้โจ๊กอร่อย
ไข่แดง
กินกับไข่เค็มก็อร่อย
กินกับไข่เค็มก็อร่อยใช่ไหมโอ้เสียดายดี
อืม
ใช่บางคนเขาก็ใส่ไข่เค็มนะ
ครับ
ชิมได้คำหนึ่งรู้
ไข่เค็มก็ไม่ก็เหมือนไข่อย่างเงี้ยมันแค่ลง
ตักนิดนึงเออ
อืม
เกลือ
รู้แล้วแต่เขากินดองไม่ได้มันมีผลต่อโรคเขาเป็น
เค็มไปเหรอ อ๋อเหรอ
อืมเกาเดี๋ยวมันเข้าข้อ
อ๋อ
แต่กินคำหนึ่งไม่น่ามีผลเชื่อหมอหมอเรียนมา
อ่ะ
ทดสอบนี่ไงเอาช้อนจานนะ
อืม
จะได้ตอบคนดูได้
อืม
นี่
นี่การหาไข่อะไร
อืม
เนี่ยของพิง
เอาเลยเนี่ยสั่งได้เลยเดี๋ยวเหลือค่อยเอาส่งมา
นิดเดียวนิดเดียว
อ๋ออยากกิน
อยากกินแค่ลอง
ไข่ขาว
นี่นะครับลองไข่เค็มนะครับ
พูดถึงไข่เค็มเจ้านี้เค็ม
อย่างที่จะบอกท่านผู้ชมได้ครับบอกมีทีมงานเขาเชียร์นะครับ ม้าก็เชียร์ด้วยว่าอร่อยครับโจ๊กไข่เค็ม
<laughs> กินอันนี้อร่อยดีเนาะ
อืม
มันกรอบๆค่ะ
อืม
นะ
ที่ซื้อไม่มีก็ซื้อไปเลย
อืม มันเข้ากันกับข้าวต้มนะ
อืมอันนี้เขาทอด
มันละมุน
มันก็เป็นข้าวต้มแต่มันโจ๊กโจ๊กเลยไง
แต่มัน
คือถ้าจริงๆกินกับม้วยข้าวต้มเปล่าๆมันก็ได้อยู่
มันเค็มแล้วมันหอมไง
อืม มันหอมมันเข้าไปกับ
ถ้าไม่เค็มมันไม่อร่อย
ครับมันเข้าไปกับเนื้อของข้าวเนี่ยมันอร่อย อืม โจ๊กไข่เค็ม
เค็ม เค็มเค็มมันมัน
อืม
<laughs> เข้ากันอยู่
พวกร้านแบบ ที่เขาขายโจ๊กโดยเฉพาะเขาจะมีไข่เค็มด้วยให้เลือกไข่เยี่ยวม้าอะไรเงี้ย
อื ม
อืมแต่ไข่เยี่ยวม้าไม่เคยกินเลย
ไข่เยี่ยวม้ากินด้วยเหรอ
มันเข้ากันเหรอ
ผมไม่กินแต่ว่าเขาจะมีขายให้เลือกไงพวกโจ๊ก
เยอะเลยคนชอบ
อืม
สามย่านโจ๊กอะไรพวกเนี้ย
เออใช่อยู่ใช่อยู่ อืม มันอิ่มไม่นานใช่ไหมโจ๊กเนี่ยกิน ต้องเสริม
อืม อืม
อืม
ด้วยเนาะ
ก็
เส้นไม่มีเนี่ย
อืม
ตัวหนึ่ง
มากินอะไรเนี่ย
การหาชาย
อืม
ของ
ผักดองของจีน
ผักดองของจีนเคยกินไหม
พอแล้ว
ไม่เคยครับ
เค็มๆอร่อยกินกับข้าวต้มข้าว
เพื่อนเคยกินนะ นี่ซื้อมาใช่ไหม
อืม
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 จะชิมออกอากาศไหม ชิมดูก็ได้กินกับข้าวต้มเหมือนกัน
อืมกินกับโจ๊กก็เหมือนกันข้าวต้ม
มันก็คือกินกับข้าวต้มเหมือนกันข้าวต้มลวก
ลองตักใส่ช้อนดู
มันดองใช่ไหม
นิดนึงก็
ดองไหม
มัน
จะชิมออกหวานหวาน
เอา สมอไปต้มกับผักกาดดอง
เปรี้ยว
อืมพี่เพื่อนลองดู
เนี่ย
ๆเนี่ย
สมอ
เขาเรียกอะไรนะครับ
กาหนาชายภาษาจีน
สมอสมอกานาชัย
กำ
กาเหมือนกาหน้าชายอ่ะ
กานาชัย สมอ
กานาฉ่าย
อืม
ไม่รู้จัก
อ
แต่มันน้ำเสียง
กินเจเขากิน
ืม
มันจะเป็นกาหนาชายถ้า
กัน
อืม
คนจีนแท้ๆนะแต่คนไทยจะเรียกกาหน้าชาย
อืม อืม
ถ้าตามคำศัพท์ที่เขาเขียน
อืม อืมก็
กินกับข้าวต้ม
ก็เหมือนออกเปรี้ยว
อืม นี่ครับ
เปรี้ยวๆเค็มๆ
กานาฉ่าย
ๆเปรี้ยวๆเค็ม
มันมีผักอะไรบ้างนะมะผักกาด
ก็เหมือนผักดอง
กาดดอง
ดอง
เออผักดองมัน
แล้วก็ลูกสมอ
ผักกาดดองเนาะ
ไปต้มอ่ะแล้วมันก็ใส่ไอ้สมอดำเนี่ยสมอ
เอาไปต้มในน้ำมัน
อ๋อผักกาดดองกับสมอเอา
อะไรไปต้ม
พวกกินเจเขาจะกิน
ไปต้ม
มันก็ใส่เห็ดด้วย
แบบนี้ไงเพราะมัน
อืมกานาฉ่ายนี่ครับ
ใส่เห็ดหอมหน่อย
อืมที่เขา
กินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็ได้
เออกินข้าวสวยอร่อย
อืม
อืมรสเป็นยังไงเพื่อน
สมอ
รสชาติก็อาจจะเปรี้ยวๆเหมือน
อืม
คุณก็ลองชิมดูได้นิดนึงนิดนึงจะได้รู้
ผักกาดดอง
อ่าอ่า
ในเมื่อมาแล้วอันนี้ชิมนิดเดียว
อืม
หมอไม่ว่าหรอกวันนี้หมอหยุด
อ่ะอ่ะ เพื่อนลองกินข้าวนี่ยังไม่ได้ตักถูกอ่ะลองกินกับข้าวสวยดู
ลองกินกับข้าวสวยดูอืมวันนี้
อืม
เจ้าของบ้านแนะนำ
อืมอันนี้คุณก็ลองตักของคุณดูหน่อยหนึ่ง
นี่ยังไม่ได้กินถูกเออ
อ่ะหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
กล้อง
กินกับข้าวสวยก็อร่อยหน่อยง่าย
การหนาฉ่าย
มันเห็นตัวเองด้วยเนี่ยดูเลย
เนาะ อืม
เอาผักอีกหน่อยมันจืดไปหรอก
ชิม เพียวๆนะครับ
อ๋อจืดไปเหรอคะ
มันน้อยน้อยมันแม่
ไม่น้อยไม่รู้รสเหรอคะ
อืม
<laughs> อันนี้
มันจะออกเค็มแล้วมันถ้ากินกับพวกข้าวจืดๆอ่ะมันจะเข้ากัน
รสสอง
ออกเค็มแล้วก็มีกลิ่นผักกาดดอง
อืม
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 แต่ไม่ได้เค็มโดดนะเค็มแบบมีรสชาติ
นะไม่โดนไม่โดน
มันก็แบบรสชาติแจเขาจะ
อร่อยอร่อยหวาน
อืม
ขายเยอะแถวเยาวราชอะไรพวกเนี้ย
แล้วออกมันออกเปรี้ยวออกเค็ม
ๆน้ำเบื่อให้พี่
อืม
<laughs> รสชาติ ก็อร่อย
อืม
ถ้ากินกับข้าวต้มนะมันจะมีขนาดฉ่ายถั่วลิสง
ตักก่อน อืม
อืม
ผักดองเต้าหู้ยี้อะไรเงี้ยมันจะแบบตักไปเรื่อยๆกินสลับสลับเงี้ย
อืม ถุงอะไรครับเขาขายในตลาด
ขายเป็นกิโล
เขาขายเป็นกิโล
ครึ่งโลบางที
ชั่งกิโล
เดี๋ยวนี้แพงเป็นร้อยอ่ะ
อ๋อ
ไม่แกงเนี่ยที่เขาถุงเนี่ยเท่าไหร่
ถุงนี้ครึ่งโลก็100อ่ะ
ผมนี้ไม่รู้
อืม
อืม
นี่ก็ขายเป็นกิโลเลยนี่
ก็
ตักชั่งน้ำหนักไง
ผมนึกว่าเหมือนกับว่าขายเป็นแบบถุงข้าวแกง
มันขายเป็น
ตัก
บ้านเราอ่ะ
ไม่ใช่
ถุงเล็กๆก็มีแต่มันเป็นขีดๆ
อ
เขาจะขายตามน้ำหนัก
แล้วแต่เอาเยอะเอา
ื
เพราะ
น้อยเนี่ย
ม
มันมีกรรมวิธีทำ
มันตามราคามัน
แล้วก็มาเอาแช่เย็นไว้แล้วก็เวฟกินเอาใช่ไหมคะ
อืม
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 แช่เย็นแล้วก็กินได้
บางคนก็ชอบกินเย็นๆนะผมชอบกินเย็นๆผมไม่ต้องเวฟ
แต่เย็นบางทีน้ำมันมันจะเป็นไข
อืม
แต่มันจะได้ feel แบบเย็นๆหวาน
อืม
ถ้าเอาเป็น
ไม่หวานหรอ
มันจะเป็นไข
ๆไม่หวานเย็นรสเนี้ยแหละแต่มันจะเป็นเย็นแล้วกินกับข้าวต้มร้อนๆอ่ะ
ไม่หวาน
อ๋อ
อ๋อแต่ผมว่าไอ้ถ้าเทียบกับบ้านผมก็คือไอ้ผักดองบ้านเรานะ
มันจะตัดกัน
อืม
แต่ว่ารสชาติที่นี่มันก็จะแบบตอนข้าวต้มใส่สมอมันก็จะละมุนกว่าแต่
ไม่ใช่อืมอันนั้นของเรามันจะเปรี้ยวอย่างเดียว
ถ้าเป็นเกาหลีจะเป็นกิมจิป่ะ อืมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้มแบบคนจีนแบบ
กิมจิมันเหมือนอาจจะต้องใช้เครื่องอะไรบางอย่างแต่ว่า
กิมจิมันจะเป็นผักดอง
มันก็จะแยกเลยจีนกับเกาหลีอะ
อืมไม่แต่เปรียบเทียบมันประเภทเดียวกันไหม
ใกล้เคียงกันอ่ะ
อืม
เป็นผักเคียงอ่ะ
อืม
มันใช้ผักกาดดองต้มแล้วก็ใส่สมอ
อืม
แต่ของเรามันจะดอง
สีดำ
เอาไข่เค็มมั้ง
แบบเปรี้ยวอย่างเดียวไง
แต่รสชาติอร่อยนะถ้ากินกับข้าวต้มนี่เข้าเลยผมว่านะ
อร่อยหอม กินกับข้าวข้าวต้มมาหอม
ข้าวสวยก็ได้ถ้าจืด
เพราะว่าขนาดผมไม่เคยกินนะมันมีความเปรี้ยวที่ดึงออกจากกินแล้วกินประกาศดองมันจะออกแบบธรรมชาติ
แต่แล้วแต่บางเจ้าบางเจ้าก็ไม่เปรี้ยวแล้วแต่คนทำถ้ามันเจอผักมันเปรี้ยวมันก็ออกเปรี้ยวเยอะ
อ๋อ อืมมันมี
อืม
อยู่ที่ผักมันด้วยไง
กรรมวิธีนะครับอืม
แต่ส่วนมาก80-90%จะเป็นรสชาติเดียวกัน
อืม อืม
เจอร้านที่ไม่อร่อยในนานทีก็จะไม่ซื้อ
อืม
นี่ก็คือร้านประจำที่เคยซื้อเรื่อย
<laughs>
บางเจ้าทำก็ไม่อร่อย
อ่า ครับ อืมเรากินข้าวเช้าวันนี้ก็ได้เห็นถึงวัฒนธรรมการกินนะครับเป็นอาหารต้นตำรับด้วยนะครับที่เป็นอาหารจีนนะมานะ
อืม
อืมอร่อย อืม
รู้จักอาหาร
รู้จักอาหารเพิ่มขึ้น
จีน
เทศกาลกินเจคนขายเยอะ
อื
รู้จักอาหารจีนเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนไม่รู้จัก
ม อืม ไม่ก่อนไม่รู้จัก
อะไร เคยเห็นบ้างไม่เคยเห็น
<laughs> ไม่เคยไม่เคยกินเลย
ไม่เคยนี่ก็ครั้งแรกครั้งแรกเนี่ย
ต่างจังหวัดไม่เคยมี
อืม
อาจจะมีในเมืองแบบว่าถ้าช่วงเทศกาลที่เขากิน
แต่ละคนที่เขากิน
ตลาดเมืองเขา
เจ
กินเจ
ก็มีขายคนจีนไม่เกี่ยวกับต่างจังหวัดหรอกแต่
พวกกินเจ
อืม
ว่าเขาเดินเขาก็จะซื้อโซนฝั่ง
ใช่ใช่ เราไม่เคยซื้อเราก็ไม่ซื้อกิน
อืมแต่ว่ารสชาติมันคงจะต่างกัน
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วแต่บางเจ้า
อยู่ครับเพราะว่ามันร้านมันไม่มีหลากหลายอยู่เหมือนที่กรุงเทพกรุงเทพมันจะมีหลากหลายกว่าครับ
ใช่มันแล้วแต่บางร้านทำอร่อยบางร้านทำไม่อร่อย
ครับ อืม
มันต้องมี
มาทำเป็นไหม
ไม่เป็นไม่เคยทำ
อ๋อถ้าคือซื้อ
ส่วนมากซื้อ
วัตถุดิบมาก็ทำไม่เป็น
ไม่เป็น
อืม
แต่อาจจะดู YouTube ได้นะวิธีทำก็จะมีวิธีสอนอยู่แต่
มัน
แต่ไม่
ว่า
ต้องต้มนานนะมันก็
ต้องใช้เวลานาน
โอ
มัน
ถ้า
้
ทำไงเรา
เพิ่งต้มแล้วถ่ายเลยมันจะออกเขียวๆแบบผักสีผักกาดดอง
อืม
แล้วมันต้องเอาไปเคี่ยวยังไงของมันเราก็ไม่รู้เราทำไม่เป็น
อื ม เน้นที่การเคี่ยวอย่างเดียวนะ
มันต้องเคี่ยวอะไรของมัน
อืม
ส่วนมากก็จะมีติดไว้ บ้านตลอดใช่ไหมคะผัก
ไม่แน่เลย <laughs> แล้วแต่
หรือว่าแล้วแต่ไปเจอก็ซื้อมาไว้
เจอกินจะกินก็ซื้อ
อืม
อันนี้กินนานได้แช่ตู้เย็นไว้นานได้เลยไม่เสีย
ไม่ แช่ตู้เย็นไม่เสีย
แต่ก็อย่านานมากนะกินให้มัน
อืม เดี๋ยวนั้น อ๋อเดี๋ยวคุณค่ะ
แต่ไม่ ได้เสียภายใน3 วัน 4 วันเนี่ย
อืมเป็นอาทิตย์ได้
ถ้าเราจะเอานานจนมันก็ใช้ช่องฟรีซก็ได้แล้วเราจะกินออกมาเลย
อื
อ๋อ
มันก็ละลายออกมา
ม อืม การ วัฒนธรรมการกินวันนี้อ่ะเราก็อิ่มแล้วเดี๋ยวก็
เนี่ย
จะลา
อย่าเพิ่งลา
เอาเลย
นี่เต้าหู้ยี้
อันนี้จะบอกให้ดูว่าพอดีวันนี้ไปตลาดมันก็จะเป็นอาหารจีนเนี่ย
<laughs> นี่อาหารเจ
อืม
มันจะเป็นรูปอันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ
โอ้นั่งสมอ
โอนเขาเรียกโอนั่ง
ดำสมอที่
นี่เราสมอ
มันจะเค็มๆกินกับข้าวต้มอันนี้
สมอ
อันนี้มากินแบบข้าวต้มอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับกินแบบเพียวๆเลย
เป็นเต้าหู้ยี้
ข้าวต้มข้าวสวยก็ได้เวลามากินเจมาก็กินนี่
กินในลูกมันแหละแต่น้ำมันกินไม่ได้นะเพราะน้ำมันดองไว้
อืม อ๋อนี่ครับ
น้ำมันก็ออกเค็มๆมาเวลาเข้าก็เลย
อ่ะผมไม่มีสปอนเซอร์นะแต่ให้ดูนะครับ ยี่ห้อนี้ <laughs> อืม นี่สมอดอง
อันนี้คือ
จะ
อืม
มันก็จะกินข้าวคู่กับพวก
ลองไหม
อืม
มีที่แกะไว้อยู่แล้วอ่ะ
กันนะใช่
นี่ไงที่ว่าเต้าหู้ยี้ที่ว่ากินกับข้าว
อะไร จะ
สมออ่ะ
มีเหรอนะ
มีอยู่ในโหลนี่
นี่ครับเต้าหู้ยี้
เอ๊ะมากี้มาออกมาทำไมอ่ะ
อืม เต้าหู้แบบนี้ก็
นั่นน่ะ
นี่ไง
กินกับข้าวสวยได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
มา
ฮะได้เจ้าสวยได้หมดเลย
นี่
อ่ะเดี๋ยวลอง
อันนี้เต้าหู้ยี้ผสมอะไรนะ
เต้าหู้ยี้มีป่ะของเก่า มีเปิดไว้อยู่แล้วป่ะเต้าหู้ยี้
หมดเลย
อันนี้เหมือนเป็นข้าว
เปิดดูได้
มันใส่เม็ดข้าวแล้ว
เต้าหู้ยี้ผสมเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
แต่บางคนใส่เต้าเจี้ยวนี่มัน
นี่ครับเขามี
ก็เหมือนจะดอง
ใส่เนี่ย
เอ้ยเหมือนข้าวเปล่าเป็นข้าว
ให้มันเปรี้ยว
ข้าวนี่มันใส่
ป่ะ
เป็นเม็ด
ข้าวเหนียว
เต้าเจี้ยวอ่ะ
อ๋อ
นี่มันใส่ข้าว
มีถั่ว
เต้าเจี้ยวกับเม็ดข้าวหน่อย
มีข้าวอ๋อนี่นะครับนี่
ใช่แต่รสชาติอร่อยมาก
แล้วแต่แล้วแต่
กินแล้วแบบเพลินๆเลย
ต้องเป็นยี่ห้อนี้หรือเปล่า
ผมรู้สึกจะมีเห็นยี่ห้อเดียว
เนี่ยแบบเนี้ย
อืมที่ไหนทำเนี่ย
นี่นี่นี่
อืม
สมอ
เค็มๆ
นี่สมอ
ถ้าซื้อจะเจอยี่ห้อเดียว
ตัวนี้
อ่ะให้เฟื่องลอง
เนี่ยข้าวเลยแล้วตักข้าวกินเลย
เดี๋ยวตักข้าวสวยให้หน่อยก็ได้มั้ย
เออเอออ่ะมา
จะได้ ชิมกับข้าวอยู่ไหนฝั่งนู้น
เดี๋ยวเธอกินไปก่อน
เค็มๆนะ
กินข้าว
อืม
กินข้าวต้มให้หมดก่อน
อืม
กินแล้ว
ค่อยๆลองดู
อืม
ลวกกับข้าวเจ
แล้วเต้าหู้ยี้เปิดใหม่เลยก็ได้มั้ยไม่มีของเก่าใช่ไหม
อืม
ของเก่าไม่มีก็จะกินลองดูเลย
อืม
บางทีกินกับข้าวแห้งๆอร่อย
อืม
อันนี้ให้ตักลงไปนะเดี๋ยวเผื่อไม่หมดเดี๋ยวผมกินให้
อืม
เต้าหู้ยี้เดี๋ยวก็ลองก็แกะ
ทดลองเลยเปิดเลยก็ของเก่ามีป่ะ
มันทำมัน
หรือของใหม่
เก่าหมดแล้ว
อันนี้ของจานใคร
ทำแบบนี้
จานเปล่ายังไม่ได้มีมาตัก
มี
ได้ไหม
ไม่เอาถ้วย
กินแต่เนื้อมันอ่ะ
ไม่เอาถ้วยน้อยมา
ในตู้มีจานเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
ก็นี่ไงเราทำนี่ใส่แล้วนะ
ได้เหรอ
ใส่ได้ป่ะ
ได้ตักใส่ได้เต้าหู้ยี้ตักนิดเดียวเอง
มันก็เปิดเลย
อืม
แน่เนี่ยออกแล้วป่ะไม่ออกเอาร้านเปิด
โอ้นี่เปิดของใหม่ให้เลยเหรอ
อันนั้นอ่ะอันนั้นนี่เปิดง่าย
ย้ายมาอย่างนั้นต้องเปิดอยู่แล้ว
อันนั้นอ่ะ
แล้วคุณกินให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาข้าวลง
อันนั้นคืออันนั้นนะ
สีแดงอ่ะ
นี่ของเพลง
บีบเข้าไป
ไม่เป็นไร โอ้มีที่เปิดแบบ
ก็เปิดไม่เป็นอยู่ดีไม่ พี่ข้ออะไรแข็งแข็งไง
อืม
ต้องเปิดหันมาตรง
หมุนไหนปะ
ไปอย่างนี้
หมุนไหนมะไหนไหนบอกคุณวางเลย เกะกะ
อืม
มันใช่เหรอทางเนี้ย
ไหนไหนเอามา
เดี๋ยวแตกไม่ได้กิน
มัน
หมุนซ้ายอ่ะถูกแล้วหมุนด้านนี้ถูกแล้ว
ไม่ไอ้มัน
เฮ้ย
ขวา
<laughs> อุ้ยเกือบไป
มันแน่นอ่ะถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยคนไป
มันแน่น
อ่าได้ได้ได้ครับนี่ครับ
ออกไปมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้าง
โอ้ดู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  สีสัน
เดี๋ยวตักใส่เดี๋ยวหกนะโอเค
นี่เต้าหู้ยี้ <laughs> อืม
มันตักใส่ชาม
นี่อันนี้
อ่าใส่ชามเราต้องใส่ช้อนกลาง
เอาช้อน
เออช้อนเล็ก ไม่เอาเยอะนะมะเอาพอดี
เค็มนะมันเค็ม
ก็ลูกนึงอ่ะตักมาชิมลูกนึงเลยแหละไม่ได้เยอะหรอกมันเค็มเค็มมากกินกับข้าวต้ม
อืม
นี่ใหม่ๆอร่อย
อืม
ถ้ากินนานไว้ตู้เย็นเดี๋ยวไม่ใช่เสียง่าย
พอแล้วค่ะ
อืม
อ่ะ
กินด้วยกันนะ ของดองคือจะกินให้กับท่านผู้ชมได้เห็นเฉยๆว่ารสชาติมันเป็นยังไงได้รู้ด้วยรู้ไปด้วยกัน นะครับ
ไอ้นี่ตามร้านพวกโชว์อะบางทีก็มีขายอยู่ด้วยพวกขาย
อืม นี่เราซื้อตามโชห่วย อืมอันเท่าไหร่ครับประมาณกระปุกเท่าไหร่เต้าหู้ยี้เนี่ย
ร้อยเป็นร้อยหรือเท่าไหร่เมื่อกี้มันเขียนใบ
ในใบราคาอยู่เนี่ย
ต้องเช็คราคากันเลยนะครับเออ
<laughs> เราไม่เคยดูถึง
มันเขียนอยู่
เราไม่เคยรู้จักไงเราก็ต้อง
เต้าหู้ยี้ 110 บาท
110 บาท
ร้อยกว่าละเมื่อก่อน
แล้วสมอเท่าไหร่
หมอ90 บาท
อ๋อก็ราคาประมาณนี้แต่เรากินได้นาน
นี่90 บาท
ก็แช่ตู้เย็นไว้ไม่เสียแต่
อืม ต้อง
นี่
นี่
ลองต้องลอง
ถ้าเปิดนานเราต้องเทใส่
110 บาท
อืม
ขวดหรือใส่โหลอะไร
อ่ะเดี๋ยวผมลองชิมสมอดองนะครับ
ใส่ ไอ้กระปุกมันจะได้ไม่เสีย
มัน กินลูกหนึ่งเยอะเยอะไปนะต้องหั่นกินนะ
ใช่ใช่ก็คือ
เม็ดมันกินจริงๆอ่ะถ้าคนทั่วไปข้างในเม็ดอ่ะเม็ดแข็งๆอ่ะมันจะมีเนื้อข้างในอีกเขาคนเขาจะเอาไปล้างให้แห้งแล้วก็ไป
เปาะ
บีบให้มันแตกแล้วกินเนื้อข้างในอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เนื้อมันข้างใน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็ทิ้งแล้ว
ใช่ใช่สมอบ้านเราเปล่าวะ
ไม่น่าใช่สมอ
ไม่แน่ใจ
สมอแบบไหน
จีน
มันเหมือนสมอเลยต้มแล้วมันไอ้สมอแบบนู้นมันเขียวๆฝาด
อืม
ใช่ใช่
ๆไม่อร่อย
คนละอันนะ
อืมมันหอมอ่ะ อร่อย
อร่อยดิ
คือทุกอย่างมันจะมีรสชาติที่สำหรับ
อืม
ไม่ไม่ทดสอบไม่เอาไม่ให้
พี่กับข้าวจืดๆอ่ะ
จะให้นุ่น
หน่อย ไม่เอานิด
ไปแกะมาเอาใหม่
ไม่ได้ไม่เดียวไม่
เดียว
นี่แล้วนี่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 ตักไหนนี่เลย
พอ ไม่เนื้อ
เอานิดเดียว
ไม่พอแล้วเรากินดองไม่ได้
ทดลอง
เนาะ
อืม
คือเขากินได้คำเดียว
เนาะ
อ๋อ
อืมก็ลองให้เฉยเอานิดเดียวนิดเดียวอะไรแล้วก็คนปวดท้อเข่าอยู่ อ่านี่เอาเฟืองลองนะครับเนี่ย
อ่าเรา เอาให้เพลงต่อเลยไหม
เออ
ได้ได้ได้
เราลองดูคือต้อง
เราก็จะกินไม่หมดเลยนะ
ชิ้นน้อยๆชิ้นน้อยแต่อร่อยถ้ากินได้เนี่ยผมหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือ
แล้วเต้าหู้ยี้กินยัง
ยังเดี๋ยวจะกินเต้าหู้ยี้ต่ออันนี้สมอดำมาให้เฟืองเล่ารสชาติให้ฟัง
ก็เนี่ยจะลองกินยังอะ
เพื่อนอธิบาย
อืม
เดี๋ยวดูรสชาติก่อนเป็นยังไง
มันแบบเค็มๆหอมๆ
เอ็มเนี่ย ม้าเขาชินแล้วไงเขาถึงอธิบายได้
อืม
นี่ตุ๊
มันออกมันเค็มๆอยู่นะ
แต่มันก็อร่อยเพราะว่าเราไม่เคยกินแต่ครับผมไม่เคยกินผมหอม
ไม่เวลากินพวกข้าวแห้งๆนะจะกินมันอร่อยดีมัน
มันเป็นความมัน อืม
อร่อยอร่อยครับ
คือมันไม่มีมันๆนะมันทำให้ไม่เลี่ยน
ครับไม่เลี่ยนมันตัด
อืม
อืม
เลยสมอนะครับเนี่ยเราจะดู
เออ เนี่ย
เม็ดมัน
พอเรากินเนื้อข้างในข้างนอกเสร็จแล้วอ่ะ
อืม อืม
อันนี้คือทีเด็ดที่สมัยเด็กๆอ่ะเขาจะแย่งกันกิน
ชอบเขาจะหั่น
ต่างคนต่างเก็บเอาไป
อืม
เม็ดเนื้อข้าง
ล้างเก็บไว้
โอ
ใน
ให้เยอะๆเด็กๆเด็ก
้ นี่เด็กๆหรือว่าคนแก่ชอบเด็กๆชอบใช่ไหมอ๋อต่างคนต่างแย่งเม็ดนี้แล้วก็
ๆแย่งเม็ดนี้มันเป็นเหมือนของที่แบบว่า
หากินยาก
เนื้อผัดกันกินก็ได้แต่ว่าไม่ข้างในต่างคนต่างจะเอาข้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
เอ
ในไปกิน
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ
ต้องลองชิมต้องลองชิม
ต้องลองเดี๋ยวเรามาดูการทุบกันนะครับนี่อ่า
เค็มๆไง เค็มๆ
อืม
ดิ้น
ดิ้นดิ้นเราทุบในเก้าอี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้อ้าวทุบกับพื้นเอ้า
โอ้แตก
แต่ก็ได้อยู่
เนี่ยมันมีเม็ดมันจะคือตัวเนี้ยคือแค่นี้เลยมีอยู่แค่นี้เลย
ในตัวไหนเอ่ย
เม็ดขาวๆเนี่ย
เอาขาวๆ
อืม
ก็เหมือนคล้ายๆเม็ดกระบอกนะที่เราผ่ากินในมันนะถ้าเปรียบเทียบนะเม็ดกระบอกแถวบ้านพี่
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองคุณเอาไปชิม
อืม
เอาไป
อ่ะจะลองกินดูสมคำล่ำลือมาให้เฟื่องชิมนะครับ
นี่เหรอ อืม
เค็มๆอืม
มันก็เป็นเค็มๆมันๆนะ
มันกระบอกบ้านเราไหม
อืม ไม่เหมือนเพราะว่ากลิ่นกระบอกบ้านเรามันจะออกมันแต่นี่มันจะเค็มกว่า
อืมตัวนี้มันไหม อ๋อ
เค็มกว่า
ชิมชิม
อืม
อ้าวไม่ใช่
นั่นแหละถูกแล้วตัวนี้แหละ
เออ นี่เหรอ
อืมออกมาจากตัวนี้ อืมอยากเค็มกว่า
หอมหอม หอมหอมเพราะมันผ่านการดองไง
อืม
อืมมันจะอยู่ในเนื้อ
ก็จะมีกลิ่น
อืม
ข้างในไงใช่
ดองก็ยังถึง
คือกินดองถึงเม็ดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เม็ดเลย
โอ้
มัน
นะ
หอมหอม
เป็นตัวที่แบบแย่งกันกินอ่ะ
แต่มันจะไม่มีความมันมันจะมีความหอมแล้วก็
อ๋อ
อืม
มัน
นิ่มๆกินได้
นิ่มๆอืมครับอร่อยอร่อย
อืม ก็แปลกดี
แปลกดีแปลกดีโอ้
เรา
<laughs> ไม่
วันนี้
สมัย
เคยกิน
ได้ชิมถึงเม็ดเลย
ก่อนนะกินแล้วเม็ดก็เก็บไว้แล้วเวลาก็ไปล้างล้าง
อืม
ทุบทีเดียวกิน
แห้งเลยแล้วก็ทุบกินแต่เดี๋ยว
กินกินกินอ่ะ
อืม
นี้กินหมดละ
อ๋อมันเม็ดมันก็ไม่ได้
อืม
ขี้เกียจ
เยอะนะมันนิดเดียว
กลายเป็นของหายากแล้วก็อร่อยด้วยนะของเด็กๆชอบ
ขี้เกียจกินข้าวเยอะด้วย
อันนี้เต้าหู้ยี้นะครับ
เขาเรียกอะไรมันเค็มแล้วก็
เต้าหู้ยี้
มันก็เป็นกลิ่นของความ
เค็มมากเลย
น้ำดองอ่ะ
เต้าหู้ยี้นี่เค็มใช่ไหม
เค็มเค็มนั่น
เดี๋ยวต้องลองดูลองดู
<laughs> เยอะไปปะนะ
อืม
จริงๆมากินกับข้าวแห้งๆ
อันนี้
โอ้อร่อย
อร่อย
ปกติเขาก็มากินกับข้าวเหรอคะหรือว่าเอาไปทำกับข้าวคะเนี่ย
กินกับข้าวก็ไม่ทำกับข้าว
อ๋อกินกับข้าวเหรอคะ
กินกับข้าวต้มกับข้าวสวยแล้วแต่ส่วนมากก็กินกับ
โอ้ยอร่อย
อ๋อ
ข้าวต้ม
มันเป็นที่
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
อ๋อกินกับข้าวต้ม
เขาไม่เอาไป
เต้าหู้ยี้อร่อยครับมันจะซุยๆหน่อย
มันหอมหอม
หอมหอม เหมือนกับว่ามันมีแป้งเข้าไปคลุกกับเต้าเจี้ยว
มันเป็นเต้าหู้
แล้วมันไม่เค็มด้วยนะมันหอม
อืมมันเป็นเต้าหู้
หอมแบบละ เหมือนกับรสเต้าเจี้ยวที่ไปคลุกกับเต้าหู้อ่ะ
ใช่มันเอาเต้าเจี้ยวอะไรลองไว้เลยเนี่ย
อืมมันดึงรสชาติเต้าหู้กับเต้าเจี้ยวออกมาด้วยกันแล้วก็หอมอร่อยเดี๋ยวเวลาเราเคี้ยวอ่ะเข้ากับข้าวสวยอร่อย
อร่อย
กินอย่างพี่เฟื่องกินยัง
อืม
อืม
เอาข้าวยัง
นะ
กินแล้ว พอแล้ว
อืม
อืม
นะได้หมดเลย
มันมัน
เอาไปกินที่บ้านมาเหลือไว้ซื้อใหม่ตรงนี้เยอะแยะ
สองอย่าง
มันมันเค็มเค็ม
ใจใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยจะให้
เออ
อ่า
ผม
เอาให้
จริงๆเอาไปเลยสองกับสองอย่างนี้เพิ่งซื้อ้มา
โอ ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ราคา ไม่เป็นไร
แม่ค้าแจก
เก็บไปกินเก็บไปกิน
ตรงนี้มีขายอยู่ด้วย
ไม่แต่จากนี้มันมีอยู่ได้แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเอาไปชิมกินที่นู่นแล้วให้
อืม
เอาไปชิมที่นู่น
พ่อแม่ชิมก็ได้นะ
อืม
เวลากินกับข้าวต้มอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ค่อยได้กิน
ไม่มีอะไรกินกับข้าวต้มอร่อยร้อนๆอ่ะ
คนแก่น่าจะกินได้แต่ว่ามันเป็นของดองไงทีเนี้ย
ของดอง
อืม
มันประเด็นเขาไม่รู้ว่า
อืม
ประเด็นคือของดอง
กลัวว่าจะกินไม่เป็นไหนมา
แต่ผมมากินเป็นชอบแต่ว่าผมก็นี่แหละ
แต่ตัว
กินได้
ไอ้
นี้ก็จะ
แค่ข้อ
เกา
ออกมันๆ
จำกัด
กินได้ข้อจำกัดอันนี้กินให้กับท่านผู้ชมดูเฉยๆครับ
เรากินได้ไหมคะ
ไม่งั้นถ้าพี่เฟื่องก็คือแบ่งไปหน่อยนึงถ้าไปทั้งกระปุกอาจจะเยอะไปอะไรเงี้ย
แต่อร่อยนะเราสามารถเราไม่มีกับข้าวเราต้มข้าวต้มมากินได้เลย
ไม่กระปุกนี้เอาไปก็ได้เอากระปุกนี้ไปก็ได้
เยอะไปค่ะ
ก็บอกว่าเขากินไม่หมดคนเดียว
เยอะไปเยอะไป
<laughs> แต่ว่าจะเสียของ
เดี๋ยวเสียของ
ไว้ตู้เย็นไม่เสียหรอก
เสียดาย อืม
เอาไปอย่างละ
เดี๋ยวตักใส่ถุงแบ่งไป
สอง แค่สองก้อนก็พอ
ได้แล้ว
คน
อืม
อย่าง
<laughs> เอาไปลองชิม
สามก้อนก็ได้
อืมอร่อยดีอาหารแบบนี้นะ
เอาไป ให้แม่ลองชิมดู
สั่งออนไลน์ก็ได้เต้าหู้ยี้ถ้า
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าอยากชอบ
อร่อยนะถ้าอร่อยแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืมเอาครับวันนี้ได้เห็นถึง
เผื่อกินกับข้าวต้ม <laughs> แค่นั้น
เอาครับวันนี้ได้เห็นวัฒนธรรมการอาหารเนาะ ของอะไรล่ะเขาเรียกว่าอาหารเป็นอาหารจีน
คนจีน
อาหารจีน
อา
จีน
อาหารเจ
หารของคนจีนอาหารเจนะครับเราก็ได้เห็นอันนี้เป็นเจด้วยนะครับ
แปลก อืม
เจ
เจหมด
โอ
เวลากิน้เจจะขายกันเยอะ
นะครับ จากกินโจ๊กแล้วก็จากข้าว
อืม
ข้าวไหมก็ข้าวเปล่าข้าวสวย
จาก จากข้าวหอมมะลินะเรากินข้าวหอมมะลิจากโจ๊กที่ศรีสะเกษแล้วก็มา adapt กับอาหารจีน
อืม
ก็อร่อยนะครับวันนี้เป็น
เป็นอีสานจีน
อีสานจีนนะวัฒนธรรมการกินของเช้าวันนี้ครับที่กทมครั้งแรกที่ได้ชิมอาหารแบบนี้ด้วยนะ
ดีใจ ได้ แรก นี่ค่ะ
จากคำแนะนำของมาโดยต้นตำรับที่สามารถทำกับข้าวอร่อยได้หลายอย่างเลยเชฟ
นี่มาจากตัวนี้ก่อน
เราลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเช้าวันนี้สวัสดีคร
<laughs> สวัสัดีค่ะ
บ